ครับ
สวัสดีครับผมเพชรชาบูก๋วยบางคอแหลมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จาติกอุบลครับ
อยู่ที่อุบลเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเรามั้ง
มีเหนือพยัคฆ์น้องแชมป์ผามอยแดงครับแล้วก็น้องๆพี่ๆในค่าย
ก็คือ พวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ 15ครับ
สูงเท่าไหร่
150ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
43ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ ห้วยแสลงนะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันแน่นอนครั้งแรกเลย
ใช่ ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
เหมือนกันเลยแล้ววันนี้มาเจอเขา
ครับ ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
เราคอยดูบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปเนาะไปแก้ไขวุ้นเวทีเอา
ครับผม ครับ
ล่าสุดไปต่อยที่ไหนไว้
ต่อยอุบลครับ
อุบลอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะคะแนน วันนี้เลยมารังสิตเลยเคยมาต่อยที่นี่ยัง
ใช่ ยังครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่
ตื่นเต้นเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ตื่นเต้นนะวันนี้ต่อยเวท40
ครับผม
กิโล
ครับผม
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับผม
คุมมากี่กิโล
3ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
20กว่าไฟครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์แต่ไปอยู่อุบล
ครับผม ใช่
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วนะ
ครับฝากเชิญชวนแฟนคลับด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
ขอโชคดีครับ